เข้าสู่การคำนวณ ซะกาตธุรกิจนะครับ อินชาอัลลอฮ์ ผมจะอธิบาย จริงๆแล้วมันซะกาตธุรกิจมันมี2ลักษณะนะครับก็คือ แบบ ไม่มีงบการเงินนะครับและก็แบบมีงบการเงินซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ หรือร้านค้าเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ แบบไม่มีงบฐานะการเงินนะครับ โอเคซึ่ง นิซอบปัจจุบันก็คือ 253,698 บาท 66 สตางค์นะครับ อัตราซะกาต 2.5% นะครับ และก็เวลาจ่ายหรือว่าเวลาคำนวณก็คือ ครบรอบปีนะครับ ซึ่งคำว่าครบรอบปีเนี่ย ผมแนะนำว่า ถ้าจะให้ดีในการ คำนวณซะกาตก็คือเรานับตั้งแต่1มกราจนถึงเวลาเรานับสต็อกอะไรก็คือ31ธันวาคมนะครับเราก็ปิด บัญชีสิ้นปีไปอันนี้มันจะง่ายสำหรับบริบทของประเทศไทยนะครับหรือ พี่น้องบอกว่าเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับซะกาตตัวอื่นๆอย่างเช่นซะกาต รายได้และก็เงินเดือนนะครับซะกาตออมและลงทุนถ้าเราตัดวันที่31ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกันหมดนะครับมันจะคำนวณง่าย แต่ถ้าพี่น้องบอกว่า พี่น้องอยากจะตัด สิ้นปีบัญชีก็คือ ทุกเดือนในเดือนรอมฎอนพี่น้องก็ ซะกาตอื่นๆของพี่น้องก็ให้มันสอดคล้องกัน มันจะได้ เวลา เงินที่เกี่ยวข้องกับซะกาต รายได้และเงินเดือนมันก็จะได้เคลียร์ ทันทีเลยนะครับ ซะกาตอื่นๆด้วยนะครับซะกาตออมและลงทุนด้วยแล้วก็ ในส่วนของอันนั้นแล้วแต่พี่น้องนะครับอย่างเช่น บางสหกรณ์เขาปิด กันยาปิดสิ้นปีกันยาแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วสหกรณ์อิสลามเนี่ยจะปิดบัญชีอยู่ที่31ธันวาคมของทุกปีนะครับโอเค อันนี้แต่ว่าอันนี้ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับอันนี้สูตรใช้สำหรับผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ที่ไม่มีงบฐานะการเงินนะครับ ต้องมาดูว่า <coughs> สินทรัพย์แรก สินทรัพย์หมุนเวียน ก็คือเงินสดและก็เงินฝากต่างๆในธนาคารนะครับซึ่ง บางท่านที่ผมไป เขาเรียกให้คำปรึกษาหรือว่า ให้ความรู้เกี่ยวกับการคำนวณซะกาตธุรกิจเนี่ย บางท่านไม่รู้เลยว่าต้องคำนวณ สินค้าในร้านว่า วัตถุดิบในร้านด้วย คำนวณเฉพาะเงินสดและก็เงินฝากอย่างเดียวบางทีมันไม่ครบนิสอบนะครับ แต่สินค้าในร้านเนี่ยมีเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยไม่ได้คำนวณมันก็พลาดไปนะครับ โอเค รายการแรกก็คือเงินสดและก็เงินฝากเงินสดอย่างเช่นเงินสดในเก็ตในมือเงินสดในมือแล้วก็ เงินฝากในธนาคารเงินฝากใน สหกรณ์อิสลามเงินฝาก ที่เฉพาะเกี่ยวกับธุรกิจนะครับเรา ต้องแยกกระเป๋าเดี๋ยวผม จะ ทิ้งท้ายคำถามที่มีพี่น้องถามมา ก่อนหน้านี้นะครับเราเดี๋ยวผมค่อยแชร์นะครับ เงินสด ผมยกตัวอย่างมี กับเงินฝากอยู่ที่ 100,000 บาท 100,000 บาท โอเค ลูกหนี้ระยะสั้นค้างรับถึงกำหนดชำระในปีนั้นนะครับอย่างเช่นลูกหนี้ ที่เราจะใส่ในตรงนี้ก็คือลูกหนี้ที่เราคาดว่าเขาจะจ่ายให้เราสำหรับลูกหนี้ที่เราคิดว่าน่าจะ ไม่จ่ายให้เราเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาใส่นะครับบางทีเป็นหนี้ศูนย์ไปแล้ว <laughs> เราก็ไม่ต้องมาใส่ เราค่อยคำนวณตอนที่เข้ามาจ่าย ให้กับเรา วันไหนปีไหนก็แล้วแต่เข้ามาจ่ายเราก็ค่อย มาคำนวณอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้า เราคิดว่าเขา น่าจะไม่จ่ายในเร็วๆนี้เราก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ลูกหนี้ระยะสั้นค้างรับที่คิดว่า เขาค้างจ่ายก็จริงแต่ว่าเขา จะจ่ายนั่นแหละอย่างเช่นว่า ลูกค้าเอาสินค้าของเราแบบใช้เครดิตนะครับ ก็คือ เขาเอาวันที่15เขาเอาวันที่15ของเดือนธันวานะครับ เขาต้องจ่ายวันที่15ของเดือนมกราทีนี้ ยังไม่ถึง กำหนดอะไรเรียก สินค้า ก็ได้ออกไปแล้วนะครับสินค้าเราแต่ว่าเขายังไม่จ่ายให้เราเราก็ใส่ หรือ ถึงกำหนดชำระในปีนั้นแล้วอย่างเช่นว่า เป็นงวด ของ เดือนธันวาแต่ว่าเขายังไม่จ่ายมาบางทีเขาล่าช้าในการจ่ายแต่ว่าปกติแล้วพี่น้องลูกหนี้รายนี้จ่ายประจำอยู่แล้ว แต่ว่าล่าช้าพอเดือนนี้ล่าช้าไปเราก็ใส่นะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น 50,000 บาทครับ 50,000 บาท แล้วก็วัตถุดิบและสินค้าคงเหลือสต็อกวัตถุดิบและสินค้านะครับ บาง คือ พี่น้องบางท่าน มีถามเข้ามาก็คือ วัตถุดิบอย่างเช่นว่าถ้าเป็นเครื่องแกงเนี่ย วัตถุดิบที่ทำเครื่องแกงเนี่ยเป็นพริกเป็นกะปิเป็นอะไรเป็นกุ้งเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอสิ้นปีก็ต้องคำนวณนะครับถ้าเป็น แล้วก็ถ้าเป็นร้านเสื้อผ้า ถ้าเป็นมีวัตถุดิบเป็นผ้าดิบ อยู่ในม้วนๆเนี่ยก็ต้องมาคำนวณซะกาตเช่นเดียวกัน แล้วก็ อื่นๆนะครับวัตถุดิบในเขาเรียกว่า วัตถุดิบก่อนผลิต วัตถุดิบระหว่างผลิตและก็เป็นสินค้า พอผลิตแล้วก็เป็นสินค้านี่ทั้งหมดนะทั้งกระบวนการตั้งแต่ก่อนผลิตจนถึงผลิตเป็นสินค้าแล้วเนี่ยต้องคำนวณซะกาตทั้งหมดนะครับ สมมติว่า 200,000 บาทนะครับ 200,000 บาท โอเค สินทรัพย์หมุนเวียนอื่นๆอย่างเช่น อะไรล่ะ ค่าเช่าล่วงหน้าอย่างนี้ครับ ค่าเช่าล่วงหน้า สมมติว่าไม่มีนะครับสมมติว่าไม่มี โอเค สินทรัพย์หมุนเวียนอื่นๆนะ พี่น้องลองสามารถที่จะ หาใน Google ได้ว่ามีสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นๆอะไรบ้าง มันมีอีกหลายรายการนะครับเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็ข้อมูลของหนี้สินหมุนเวียนฝั่งของหนี้สินหมุนเวียนมาหักกับ สินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ เจ้าหนี้ค้างจ่ายถึงกำหนดชำระในปีนั้น เราติด ค่าวัตถุดิบหรือว่าค่าสินค้า ที่เราซื้อเพื่อขายต่อซื้อมาขายไปเนี่ย เรายังค้างอยู่ งวดสุดท้ายเดือนธันวาเนี่ยเราก็ต้องใส่สมมติว่า 45,000 นะครับ ผมยกตัวอย่าง 25,000 ซึ่งเรา จำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับจำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้ว หนี้สินเนี่ยวาญิบต้องจ่าย ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค้างจ่ายต่างๆอย่างเช่นว่า เราติด ค่าอะไรนะค่าจ้างลูกน้อง เรายังไม่จ่ายเดือนธันวาหรือว่า ค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเนี่ยเราใส่ ในช่องนี้นะครับผมยกตัวอย่าง 5,000 บาท ภาษีค้างจ่ายบางที เรามีภาษีป้ายภาษีอะไร ภาษีโฆษณา ก็แล้วแต่ เกี่ยวกับภาษีค้างจ่ายเราก็ใส่นะครับผมยกตัวอย่างเป็น600 บาทนะครับ หนี้สินหมุนเวียนอื่นๆเรา ติดหนี้อะไรอีกนอกเหนือจากนี้ครับที่เป็นฝั่งของหนี้นะครับผมสมมติว่าไม่มีนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้สินทรัพย์หมุนเวียนเราอยู่ที่ 350,000 นะครับแล้วก็ หนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ 56,600 นะครับ และก็สินทรัพย์ธุรกิจที่ต้องหักซะกาตก็คือ 299,400 บาทนะครับแล้วก็ ซะกาตของปีนี้ก็คือซะกาตธุรกิจของเราปีนี้ก็คือ 7,485 บาทนะครับอันนี้ เป็น สิ่งที่เราต้องจ่ายปีนี้ต้องเป็นซะกาตธุรกิจที่ต้องจ่ายปีนี้นะครับ